สวัสดีค่ะ อันนี้ลูกหมา <laughs> นี่ลูกหมานะคะ วันนี้มีเกร็ดความรักหวานๆมามอบให้สำหรับ ทุกท่านนะคะ จะได้รู้ว่าคนที่เราอยู่ใกล้ รักเราแค่ไหน หรือเรา รู้ได้ว่าเขามีความสุขไหมกับที่ เขาอยู่กับเรานะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะรู้ได้ตรงที่ว่า เวลา เราอยู่ด้วยกัน เขาจะเป็นคนที่ ขี้อ้อน นะคะอ่อนแอ ทำเหมือนเด็กนะคะจะมุ้งมิ้งกับเราออดอ้อนเรานั่นเรารู้ได้เลยว่าเขา มีความสุขที่อยู่กับเรานะคะ ข้อที่สองนะคะเราจะรู้ได้อย่างไร นะคะว่าเขารักเราหรือไม่ เราจะรู้ได้ว่าเวลาที่ เราอยู่ด้วยกันเขาจะคอยปกป้องเราทุกอย่าง เขาจะดูแล take care เราทุกอย่าง กลัวเราเป็นโน่นกลัวเราเป็นนี่ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบทุกอย่างอันนี้บ่งบอกได้ว่าเขารักเรา นะคะข้อที่สาม เวลาไปที่ไหน เขาจะคอยโทรตามเราไลน์หาเราทักหาเราตลอดเพราะเขา กลัวเราห่างเขาไป นะคะในขณะที่เราไม่อยู่ใกล้ เราจึงรู้ได้ว่าคนคนนี้รักเรานะคะข้อที่สี่จะรู้ได้อย่างไรว่าเขารักเราหรือไม่ เรารู้ได้จากที่ว่า เอาแค่ทานอาหารนะคะถ้าเราทานอาหารด้วยกัน ถ้ามีอะไรที่เราทานไม่หมดเขาสามารถทานได้ เขาจะทานกับเราได้นะคะแม้บางครั้งเขาไม่ชอบแต่เขาก็ต้องชอบเพราะเขารักเรานะคะและข้อที่ห้า จุดของรู้เลยว่าเขารักเราหรือไม่รักเราจะรู้ได้ว่าเวลาที่ เรามีความสุข เราส่งรอยยิ้มออกไปเราหัวเราะออกไป เขาจะมีความสุขยิ่งกว่าเราไม่รู้กี่เท่าเขาจะแอบ ปิติเรา แอบมองเราแอบชื่นชมเราเราจึงรู้ได้ว่าเขารักเราหรือไม่